แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณตากินไข่ตุ๋นนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
กินไก่กินอะไรเข้าไป กินไก่เข้าไป
นี่ คุณตากินข้าวหมดชามเลย
กินไก่เข้าไป
เห็นไหมคะ <laughs> คุณตากินข้าวหมดชามเลย พ่อมีฟักทอง
อืม
มีฟักทองด้วยนะคะ ฟักทองนึ่งนี่ชามใหญ่ไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฟักทองน่ากินไหม ฟักทองนึ่งชามใหญ่เลย คุณตาชอบกินฟักทองนึ่ง <laughs> ขอบคุณ 2,200 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่ ยัง
นี่ไง หนึ่งอย่าง
นี่พริกสดอยู่นี่
แม่เขาหยิบออกมาจาก อะไรของเขา เขาเก็บมา เขาไปเก็บพริกมา เก็บพริก เก็บพริก สวัสดีค่ะ นี่ มีหมูปิ้งด้วย หมูปิ้งสำหรับตากล้อง <laughs> หมูปิ้งสำหรับตากล้องแม่ซื้อมาให้ มีปลาส้มด้วย ของตากล้องมีปลาส้มทอดด้วย <laughs> อยากกินหิว <laughs> น้องเฟิร์นเฟิร์นบอกอยากกินหิวจัง <laughs> หิวหิว <laughs> ที่บ้านมีอะไรกินบ้าง คุณตากินฟักทอง ฟักทองนึ่งนะคะ คุณตากินฟักทองนึ่ง อ่ะช้อนเดี๋ยวเอาช้อนให้ เอาช้อนนี้นะเอามา ตากินฟักทองนึ่งนะคะ นี่มีอะไรเอ่ยเจลว่านหางจระเข้ไข่ อยากได้ไมโครเวฟไมโครเวฟไม่มีทำไข่ตุ๋นก็ไม่ได้ เอ้า <laughs> น้องเฟิร์นบอกว่า อยากได้ไมโครเวฟ <laughs> น้องเฟิร์นเฟิร์นบอก ไมโครเวฟไม่มีทำไข่ตุ๋นก็ไม่ได้ ก็ตุ๋นในซึ้งหม้อข้าวไงคะลูกค้าคุณลูก <laughs> ตุ๋นในนี่ไงหม้ออบหม้อข้าวอ๋อ เรียกปกติเถอะขอร้อง <laughs> จ้า เรียกลูกปกติก็ได้ไม่ต้องตามคนอื่นจ้า โอเคจ้า